ล้างมือบ่อยๆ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 เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถึงกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรคร้าย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆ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 เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถึงกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 